อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่น้องครับผม บรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวจะเติมน้ำมันรถ นะครับ รถดำ เออ ก็ช่วงนี้ก็เงียบๆนะ อ่ะสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ
บ่บ่บ่นี่ ไปไปลงทุน ลงหน้านี่บ่ สอนเอาเมื่ออย่างจังหน่อยมาสอนเอา มันเกิดดอกไม้ก่อน บ่บ่บ่ ที่แรกมันมีหลายเลยยังข่อยก็ได้ เอาลงถ่ายมากกันเดี๋ยวมันปลายังเนียต่อปลายังเนีย แต่ว่า เอามาปลามาลงเบิ้งสามสี่แม่นี่
เฮ้ยเห็ดกระด้างยังคือเต็มอยู่นี่ ไปเอาเห็ดมาสะทิมวะ
เหยียบมันมาจะง่าย
มันยังทุบไง โอ้ย นี่น้องย่อลงมาน้ำแน่ถังหนึ่ง
ง่าย
เติมน้ำมันครับ พากันเติมน้ำมันบรรยากาศย่ำสวยๆผมเป็นย่ำสาวๆได้ย่ำสวยๆ งานบ่หลายมือนี่แล้วคือเก่า ก็เลยบ่ได้ฟ้าโอ้รถรถพระตัวนี้ไหม แน่นอนเถอะวะ เล่นของบ่นี่ไอ้น้อง
ของแท้เลยนะ
เอ้ของเทียได้เล่นของครับ รถยังต้องห่มผ้าเหลืองนำ
ของแท้ของแท้แต่ว่าเลยนะ
โอ้มีฮอตอาวุธรถกันนี่ อันตรายนี่พวกอาวุธมา โอ้ของเทียวะ พวกอาวุธขับรถไปน้ำยิ่งขี่กระป๋อมไปน้ำบ่
มันก็อยากได้กินอยู่เด้
<laughs> อยากกินดิ เติมน้ำมัน
แกนี่มันกลางคลองกับผัวมานำอยู่ แต่จะมาหอหน้าไว้วี่เดี๋ยวหลายหนึงเลย
นี่ว่า แต่เขารถไปซื้อจีนนะจีนไปวี่ที่ขายรถ ท่านนั้นเป็นยังไงนะ
ของมาแตะตีนบ้าน
มันจอด มันเลยเรียนรถเข้ามาผมก็คล่องแล้วเรียนรถน้ำผมก็คล่องแล้ว
ได้
เออก็มารถเขาก็คล้อง
ได้ก้อยเลยล่ะตี
ได้ ไปเอา
เลยแรกก็นะเปรียวว่าจะซื้อมาคือเดี๋ยวนี้ค่าของกับป้อมวะ
<laughs> เติมน้ำมัน
บ่มาง่ายหรอกสองโมงกว่า ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็แคบกินเนื้อมาบ้านบ่มื้อนี้
สี่ถังบ่ โอ้บ่พอใจไปเอาอีกก่อนว่าซั่นว่า
งานรับจ้างเนาะ บ่งานรับจ้าง เมื่อเดี๋ยวเมื่อละหาเที่ยวเมื่อเที่ยว อ๋อข่อยก็เรียนแต่แต่ข่อยมาอยู่น้ำไก่พบปีของก็ได้ยินเสียงเหมือนว่านนี่แหล้ว เอาเอียงกันอีกละบาดมาข่อยเทดินแล้วข่อยมาจอดอยู่นี่เลี้ยวไป
อืม
ยินบ่โลโคเคห้องก้าก้าเอาเอียงอีกบาดนี่วะ บ่เคยได้ยินเสียงห้องจักเทื่อนะพ่อใหญ่
เดี๋ยวพ่อใหญ่ขับออกไปทางหน้าได้ไปเติมน้ำมันรถดำกัน น้ำมันรถดำบ่มีแต่หมู่บ้านน่ะ มีกับพ่อได้แล่นเขาเมื่อได้ ไป ให้น้องเติมแล้วบ่ ถอยรถเหยียบกระต้าเขาต่อของเด้อ กระต้าเขาพ่อใหญ่น้อง เรียบร้อยครับแมคโครเรียบร้อยละเติมน้ำมันเครื่องเอ้ยไอเติมน้ำมันโซล่าน้ำมันไฮดรอลิกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวออกไปทำงานมื้อนี้ก็สิบ่ บ่ค่ำดอกเนาะ เที่ยงเที่ยงก็แล้วดอกมื้อนี้ เพิ่นว่าเท่าไหร่สามสิบเที่ยวแม่นบ่ เตี้ย โอ้ย แม่นมันต้องเฮ็ดให้มันดีไปโลดติ เอาให้มันมุมมือโลดนะ อ่ะเดี๋ยวสิไปเติมน้ำมันละ ไปเติมน้ำมันกันดีกว่า บรรยากาศทงทาบ้านนอกเฮา นะครับเสียงนกเขาขันกุ๊กกรูกุ๊กกรู พ่อพ่อพ่อได้แล้ว ตามมันรอด ตามเลย <laughs> พอแล้วได้แล้ว เดี๋ยวเอาน้ำมันลงไว้เครื่องรถเฉลยครับ เอาน้ำมันลงไว้ก่อน เพราะว่าพวก มาที่หลังก็จะได้เติมน้ำ น่าจะได้เติมอยู่ สามขั้นนี่แหละเพราะว่าไอ้ สิได้เติมขั้นนี้นะครับแล้วก็ รถน้าน้อง แล้วก็รถ ต้อยร้อย ให้ล่ะเอาลงมาที่ล่ะทางเปล่า
ลอยเติมไปแล้ว
เลี้ยงไว้นี่ก่อน
ลงในผม
เดี๋ยวเอาลงไว้นี่ก่อน